เรื่องที่ เจ็ด ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ เล่ากันว่าในมหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีห้องทดลองวิทยาศาสตร์ที่ถูกปิดตาย ว่ากันว่าเมื่อก่อนเคยมีนักศึกษาทำการทดลองผิดพลาดบางอย่าง จนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทำให้ห้องนั้นกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม มีคนเล่าว่าเคยเห็นเงาตะคุ่มๆเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงเครื่องมือล้ม เสียงกระซิบแผ่วเบา วันหนึ่ง มีนักศึกษาไม่เชื่อเรื่องเล่า ตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องทดลองนั้นตอนดึก ภายในห้องมืดสนิท มีแต่แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา เขาเริ่มสำรวจข้าวของ ไม่มีอะไรนี่นะ ก็แค่ห้องเก่าๆ เขากล่าวอย่างไม่เชื่อถือ ทันใดนั้นเอง ประตูห้องก็ปิดลงเอง นักศึกษาคนนั้นตกใจ พยายามเปิดประตู แต่เปิดไม่ออก เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่จากในความมืด จู่ๆ หลอดทดลองก็ล้มลงแตกกระจาย เขาได้ยินเสียงกระซิบใกล้เข้ามา ออกไป นักศึกษาคนนั้นกรีดร้อง วิ่งหนีสุดชีวิต สุดท้ายก็เปิดประตูออกมาได้ เขาไม่กล้ากลับเข้าไปในห้องนั้นอีกเลย และไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกหลังจากนั้น เล่ากันว่า วิญญาณของนักศึกษาที่เสียชีวิตยังคงวนเวียนอยู่ในห้องทดลองนั้น รอคอยใครสักคนให้ทำการทดลองของเขาสำเร็จ